มึงมันก็แค่แมงดาที่อยากจะเข้ามาเนียนแดก Bitch I'm a real one พวกมึงแค่ของเลียนแบบไอ้สัตว์คุย
อะไรวะเนี่ย อี พี นี้เดือดสัตว์ เดือดสัตว์โอ้ วู้เฮ้ยโยสวัสดีครับผมบอสครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Big Boss Official ครับ วันนี้ผมจะมา Reaction นะครับ Cypherlogy นะครับ เอ่อซีซั่นสองนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ อี พี ที่สี่มี เอ่อ SMEW นะครับ GTOTHES นะครับเอ่อ Neon แล้วก็ SARAN นะครับ เอ่อเราเดินทางมาถึง อี พี ที่สี่แล้ว ตื่นเต้นเหมือนเดิมกับการ Reaction เอ่อ Cypherlogy นะครับ เชื่อว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์แน่ๆ อี พี นี้ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยเนาะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟัง Cypherlogy อีซีซั่นที่สอง อี พี ที่สี่ พร้อมแล้วไปครับ ไม่ครบสี่อ่ะ
Damn. Turn me up, no step.
Yeah แบกสับแบก skill มาลงภาคสนามปลาเล็กแบกเขี้ยวกันมาฆ่าฉลาม New generation เหนือมาตรฐาน รุ่นใหม่ไฟมาใครก็ห้ามมาขวางเพราะทุกคำบนเศษกระดาษกูไม่เทกระจาดไปตามทางมันเห็นประดับ แต่กูหยิบทุกคำมาศาสตร์เอามาทำเป็นศาสตร์แล้วเสกงานเป็นศิลปะ We come and spray the words, see the waste the words, flip head ระเบิดโทษที่เด็กจะเกิด Bitch every day we rehearse so we slay the verse ไม่ได้ came in first but we came in thirst kid Young prince better take on the throne show up and take on the gold right to the top to the edge of the cone only the tip not the face of the cone เริ่มมาจากเป็ดในทุกๆ alphabet I can never forget ทำให้เด็กมันได้ดูโทษที่กูเด็กยังไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด แต่ผู้ใหญ่ยังต้องเก็บกูมันนับว่าเป็นครูกูยิงแต่ vocab มาแบบ old rap ไปทุกคนแบบว่าต้องงงแดกมัน you so แปลกไม่สับจะต้องถามแล้วว่า bro แบบ what flows that แล้วกูพัฒนาตัวเองในทุกๆวันถ้าเกิดจะตามไม่ทันมันกูจะ up your game กูสลับไทยกับอังกฤษไปทีละคำให้คนได้ฟังแล้วตามไม่ทันในบีเลย what the fuck you saying คำเป็นอาวุธพุ่งใส่ตรงกลาง flow มาเป็นชุดหุ้มไหลทนทานได้เวลาแจ้งเกิดแค่เถิบรุ่นใหญ่หลบหน่อยรุ่นใหม่จะมารันวงการ let's go
โฟโคตรดี
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
Come back กลับมาแรปกันอีกสักครั้งอีกสักหนก่อนคุณฟังแล้วจะ say no to me กด beat ให้ผมหน่อย non stage ผมจะเสกสร้างผลงานเหมือนกันเหล็กโดนทุบตีที่ไม่หยาบนี่ไม่ได้คิดจะเก็บทรงผู้ดีแค่อยากลองสิ่งใหม่หลังจากที่เบรกลงจุดที่ความสร้างสรรค์ในตัวเหลือแค่เศษผงธุลีค่อยๆ fade ลงทุกทีใครจะทนก็ทนไปแต่ไม่ใช่เด็กลพบุรีแหละไม่ปลูกเมล็ดพันธุ์ความสำเร็จรอมันผลิได้กินไม่ใช่แค่เอาไปทิ้งในดินต้องเอาน้ำตามไปรดต้องสิ่งเหงื่ออีกเป็นลิตรไปรินเริ่มแรปตอนสิบสามตอนชื่อปรางยังไม่ได้เป็นกัปตันจนตอนนี้ขึ้นเป็นชิไฮนินที่เคยบอกจะเป็นแรปให้เป็นเสาหลักของบ้านเอาไว้พิงไว้อิงคงไม่ยืนอยู่ตรงนี้ถ้าเกมคิดไม่จริงคนในมอแค่มองว่าน้องมาแรปร้องใบคิดว่ากลอนมาท่องแซ่ซ้องในความเป็นจริงต้องแน่ฟังแล้วไม่อินก็แย่ที่ยังไม่โดนก็ยอมแก้ไม่ขอเพราะแค่คล้องทุกวันยังแบ่งเวลานอนเอาซ้อมแทรกซ้อนแหกปากจ้อยในห้องจะต้องแผดร้องบางครั้งก็ต้องมาปกห้องที่ต้องซ่อมและท้อแต่ว่าจะไม่ยอมในเพราะมีพ่อแม่น้อง they trust in me ยังมีพวกพ้องยังมี แอล บี อาร์ จี ยังมีคนรักคนเปิดเพลงฟังเกมนำพุกกันสะบัดมาละเลงคำเวนกำเพนนักขรากันจะเฟรมนำเวทเซกันชื่อดูเหมือนเล่นแต่เมื่อเพสมันเทนฉันจะรู้ว่าที่เธอมันเอ็นฟังถ้าอยากฟังแรป ที เอ็ม เอ็ม กัน G to the S พร้อมจะ welcome
โฟดีทุกคนเลย
พวกมันเลือกเอาละกันที่กูทำว่าจะรันหรือจะเก็บถ้ากูเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนว่ากูผิดว่าไม่รักว่ากูลองและไอ้น้องนี่มึงติดผ้าพอนี่มันอยู่สมัยไหนพวกมึงควรจะลองมองให้มันอยู่ในหลายสายจะมีกันคือแรปติดแรปติดแต่แป๊บแต่ practice จะเอาเวลามานั่งแซะไม่จะมีกันแต่โอที่โชว์ดิกู flow มันบน beat แต่ก่อนมันลงมากับฉันเลิกเสียงที่มันเกลียดกันเองเพราะว่าดนตรีมันก็ไม่เปลี่ยนตามเทรนด์มีแต่สองมีแต่เสียมีแต่เกลียดกันแต่ไม่ต้องไปใครหน้าไหนจะกล้าเสี่ยงบรรเลงนะใครก็ไม่ได้เกลียดใครไม่ได้เลือกฟังเมื่อมันจะเลือกกันเพื่อนที่จะเชื่อแล้วมาเชื่อกันเพื่อแล้วมันก็ว่ากันจะเปื้อนเพราะไอ้เรื่องการเอื้อนเหรอมันจะเสื่อมไอ้เรื่องบางเรื่องทดลองมาผสมผสานแต่ว่าก็มีบางคนที่มันมาถมมาถามมาชดประชันมางกกันจังมาบงการจะพังมาบงการและกันมันลนลานกันจังกับเพราะศิลปะมาก็ต้องมีการพัฒนาที่พัฒนาไม่ยึดติดแค่ในกันละที่พวกกูทำแล้วมันก็ว่ามันจะพังไอ้พวกมันลงมาพนันกันดีกว่าโอเคก็คือมันต้องมาแบ่งมันต้องมาแยกถ้ามันจะแฟนแล้วมันจะแหวกกูไม่ได้แยกพวกมึงแค่ลองมาเจอแล้วมองกูไม่ได้แค่ว่ามันจะใหม่แล้วมันจะเก่าแล้วมันใส่แล้วมันจะเข้าแล้วมันจะนั่งมันไปไกลๆไม่ต้องมาเห่าดิสัตว์ชัดยานี่คือทัศนคติกูรับฟังแล้วก็กลับมาตั้งสติดูพักสัตว์กันยับความนับวันนั้นพัดวันช้ำมัดรักกันซะ
วู้
ไม่มีหรอกสัตว์คนที่มาแค่สลันเอาชีวิตและวิญญาณของกูเป็นหลักประกันเอาเรื่องดาวของกูมาจากประพันธ์เป็นหนังสือเป็นนิทานเป็นรูปปั้นหัตถกรรมเป็นสัตว์ประเสริฐที่ผมมีสัจธรรมเป็นมนุษย์เหมือนทุกคนที่ไม่อาจจบตะวันพี่กูถักทอเรื่องดาวจากสลัมถ่ายทอดความรู้สึกที่มีมากกว่าพลังได้เวลา
สลัน อืม
smoke อ่ะปากกูแม่งพร้อมอมควันมึงอยากจะ flex แต่พวกมึงแม่ง broke เพลงพวกมึงยังหลอกคนฟังเงินที่มึงโชว์กันในเพลงคือมึงโม้ไอ้เหี้ยเรื่องมาสเลยอย่าเป็นกอไอ้เหี้ยแล้วกูแนะนำให้มึงเรียกกูว่าโค้ชไม่ได้เลวพวกกระบอกแล้วกูจะสอนทำตังไอ้เหี้ยรถมึงก็เช่าหญิงที่มึงชอนนั่นก็เช่าจึกสเลออย่างมาดิสกูเราโกยกลับไปดูล่างเงาพี่กูยิงปืนไม่พลาดเป้าให้กูถือคิงอีกใบกูคาดเก้าเอาส้นตีนกูไปลาดข้าวมาคนละหมัดไอสัตว์มึงกล้าเป้า
อ่า อ่า อืม
แปดโมงเช้ากูแบกกระเป๋าไปเรียนอ่ะในกระเป๋ามีพันลำกูรู้สึกคุ้มกับชีวิตวัยเรียนก็เพราะกู
อืม
get high ตั้งแต่ยังไม่ทันยำส่วนวันศุกร์ถึงวันจันทร์พวกกู black set กู smoke ควันดำกูหยิบมีดแล้วก็ยำยำยำชีวิตกูมีแต่เงินแล้วก็ควันควันควันมึงจะพูดเหี้ยอะไรก็ช่างอ่ะ Let's go but you know I don't care ขวดพวกมึงแม่งโคตรง่ายอ่ะมาบลอย
เย็ด อ่า อืม
gonna be big man และชีวิตคนมึงก็รู้โคตรสั้นกูเลยบอกแม่ gonna be rich man แฟนมึงถ้าบอกจะเป็น big fan แล้วเมื่อกี้ just say that shit but she wanna suck dick damn What the fuck are they here พวกกูเทเบียร์กันตอนตีสองคาชีแค่อยากที่จะเป็นเมีย
อ่า
บอกเธอไปว่าห้องกูมีของ ถ้าเธออยากนอนในห้องผมมีหมอน ผมคนเดียวแต่ว่าพวกเธอมีสอง เห็นมึงบอกว่ามึงมีของดีถ้ามึงเจอดีโอแล้วถึงแม้วันหนึ่งต้องยืนคนเดียวกูก็ยัง grand พุทธศักราชผ่านไปเด็กๆ ฟังกูแม่งก็ยังแย่กูไม่อยากอธิบายอะไรปล่อยพวกมันไปถ้าพวกมัน hate เพราะกูคิดว่าคนฟังจะรู้ว่าใครมัน real ส่วนใครมัน fake ไอ้สัส
เย็ด
Yeah มึงมันก็แค่แมงดาที่อยากจะเข้ามาเนียนแดก Bitch I'm a real one พวกมึงแค่ของเลียนแบบไอ้สัตว์
วู้
คุย
อะไรวะเนี่ยโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไป recap กันครับ โอเคครับเพื่อนๆเรามาเริ่ม recap กันเลยนะครับเพื่อนๆ track นี้ อี พี นี้โคตรเดือดบอกเลย อี พี ที่สามผมว่าเดือดแล้วนะ เจอ อี พี สี่นี่แบบโหเดือดกว่าเดือดทุกคนแล้วก็ทุกคนคือแบบ flow ดีจัดมากแล้วก็คำโหดีอะ อี พี นี้ผมอาจจะไม่มานั่งแกะเนื้อนะครับ เพราะว่า อี พี นี้เดือดมากอยากให้ทุกคนไปฟัง อาจจะไปฟัง Behind ที่มาของ เอ เค เอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความรู้สึกในการเขียน rhyme เนาะเพราะว่า อี พี นี้เดือดมากๆ อยากให้ทุกคนไปฟังเองจริงๆ อี พี นี้ถ้าถามผมว่าผมชอบใครคือผมชอบทุกคนเลยครับ ทุกคนมัน flow ดี rhyme ดีโหทุกอย่างคือแบบ perfect มาก อี พี นี้คือแบบโคตรเดือดจริงๆ ท่อนแรกเป็นของ SMEW นะครับ เอ เค เอ SMEW เนี่ยมาจากมันเป็นพันธุ์ของเป็ดนะครับ ก็คือทำได้ทุกอย่างระหว่างที่น้องเขาเรียนเนี่ยน้องเขาก็เรียนก็โอเคนะครับ กีฬาก็โอเค แล้วก็เพลงก็โอเค ก็เลยเป็นที่มาของเป็ด SMEW นะครับ ท่อนของน้องเขาอะครับเอ่อเหมือนเขามา represent ว่าเด็ก generation ใหม่ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็ก็มีความสามารถก็ก็ทำได้ดีไม่แพ้กับรุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับ เออ สุดจริง ต่อไปเป็น จี ทู The S นะครับ ที่มาของ เอ เค เอ จี ทู The S ก็คือเป็นชื่อแก๊งสมัยสมัยที่เขาเด็กๆอยู่อะไรเงี้ย ชื่อแก๊งตอนนี้ก็คือ Garden Star นะครับ ก็เลยเอา G กับเอา S มาก็เลยกลายเป็น จี ทู The S นะครับ rhyme ของ จี ทู The S นะครับเอ่อเขาพูดถึงมุมมองที่ผ่านมาในอดีตของเขานะครับ แล้วก็เอ่อมุมมองในการทำอยู่ณปัจจุบัน แล้วก็ความฝันที่จะมีต่อไปในอนาคตของ จี ทู The S นะครับ ก็อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น Neon นะครับ rhyme ของน้องเขาก็คือพูดถึงการเหยียดแนวเพลงอะไรเงี้ย การเหยียดกันแบบในวงการเพลงมันก็คือเพลงอะไรเงี้ยน้องเขาพยายามจะสื่อว่าเพลงมันก็คือเพลงอะดนตรีมันก็คือดนตรีอะเนาะ ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าเหยียดกันเลย ต่อไปเป็นสลันนะครับสลันที่มาของ เอ เค สลันก็คือเป็นชื่อจริงของเขานะครับ แค่นั้นเลยสำหรับ rhyme ของสลันนะครับ ก็เขียนตามชีวิตจริงเลยครับ ก็คือเขาเขียนเพลงนี้ตอนที่เขาเรียนอยู่อะไรเงี้ยก็เขียนออกมาตามนั้น ซึ่งโอ้ อี พี นี้เดือดจริงๆอยากให้ทุกคนไปฟัง อี พี นี้ผมไม่แกะเนื้อใดๆทั้งสิ้น ทุกคนต้องไปฟังโหโคตรเดือด ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับการ reaction แล้วก็ recap เอ่อ Cypherlogy นะครับซีซั่นสอง อี พี ที่สี่นะครับ อี พี นี้ผมจะไม่แกะเนื้อใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าอยากให้ทุกคนไปฟังเองจริงๆ โคตรเดือดโคตรมันนะครับ แล้วก็ส่วนเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ เช่นเดิมครับ ถ้าอยากให้ผม reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์ขอกันมาได้ ก่อนจากกันไปนะครับ ใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผมด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ